น้องน้องไอ้รดน้ำต้นไม้ตรงนี้ให้พี่สิ
ไอ้รถหมดเลยเหรอพี่
รดหมดเลย ทำไมอยู่บ้านแล้วทำไมให้เฝ้าบ้านแล้วทำไมไม่
อ๋อพอดีผม
รดน้ำต้นไม้
มีคนเคยบอกว่ามันต้องรดตอนเย็นๆแล้วต้นไม้ถึงถึงจะมีความสุขครับ
มันไม่อันนั้นหรอกเนี่ยไม่รับผิดชอบเงินเดือนก็จ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อใจ เอฟ ซี บ้านสิงห์บอกมาครับ
ฮะ
เอฟ ซี บ้านสิงห์บอกมาครับ
เขาบอกว่ายังไง
ต้องรดตอนเย็นๆอย่างเงี้ยมันถึงจะมีความสุขต้นไม้ถึงจะ
ไม่รอรดเดือนตุลาเลยเหรอ
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับเฮีย
นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่เหลืออีกเยอะเลยเนี่ยต้นมะลิอะไรจาก
ได้ได้ได้ครับเฮียได้ครับเฮียซื้อมาจากไหนครับ
เฮียซื้อมาจากต่างประเทศ
อ๋อมันต้นเท่าไหร่ครับบ้านผมไม่เคยมี
ต้นละสองแสนบ้านไม่มีเหรอ
ไม่ไม่เคยมีครับ
งั้นก็แบ่งเอาของเฮียไป
โอ้ได้แล้วครับ
เลี้ยงนะได้ได้เอาต้นไหนก็เอาเลย
ผมขอเอาเอาใบใบเดียวได้ไหมผมจะปลูกใบเดียว
ใบเดียวไม่ได้
แล้วครับ
มันปลูกไม่ได้
ชอบมากเลยต้นผมเห็นต้นไม้สวย
ถ้าทำงานดีเฮียก็ให้ถ้าทำงานดีอ่ะเฮียก็ให้อยู่แล้ว
หมายถึงให้ตังค์ครับ
ให้ต้นไม้ให้ปลูกนี่
แล้วครอบครัวผมไม่ได้กินแค่ต้นไม้เนี่ย